ทุกคน พี่นีมานั่งอยู่ที่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะ มันเป็นอดีตของพี่นีเนาะภูเขาลูกนี้นะ พี่นีเคยมาเดินกับผู้ชายรัก9 ปี พอพี่นีขึ้นมาถึงใจหายแป๊ะเลยนะทุกคน มันก็แปลกเนาะ เราเคยมากับคนที่เรารักเนาะ บรรยากาศของภูเขาเนาะ ร้านอาหาร เราเคยมากับอีกคนหนึ่ง แล้ววันนี้พี่นีก็มาอีกคนหนึ่งเนาะ บรรยากาศคนละบรรยากาศกันนะทุกคน คนละบรรยากาศกัน <laughs> ตอนที่พี่นีมากับรัก9 ปีเมื่อปีพศ2012หรือ13นะคะทุกคน พี่นีมาก็ฤดูใบไม้ดอกไม้กำลังผลิเนาะกำลังสวย อันนี้พี่นีก็มากับป๋าเล <laughs> ป๋าเลรัก6 ปีนะคะ รัก6 ปี ฤดูใบไม้เหลืองนะคะ ทุกคน ฤดูใบไม้เหลืองนะคะ การเดินก็บรรยากาศก็จะต่างกันเนาะ บรรยากาศก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่ามันคนฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงเนาะใบไม้เหลือง มันก็จะผิดกัน แล้วก็ผิดกับคนเนาะพอพี่นีขึ้นกระเช้ามาจอดตรงทางขึ้นกระเช้า พี่นีก็ตกใจเนาะมันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนว่าเราเคยมาแล้วนะคะทุกคน แต่พอขึ้นมาถึงพี่นีใจหาย ใจหายแป๊บเลยนะคะ ทุกคนว่าอ้าวเราเคยมาแล้วนี่ตรงนี้นะคะ ทุกคน พอมาถึงร้านอาหารนะคะ ทุกคนมาถึงร้านอาหารพี่นีก็ <laughs> มีความรู้สึกอ่ะเป็นไปได้ยังไงนะคะทุกคนว่า เรา มากับรัก9 ปีปาเลก็ได้6 ปีนะคะ ทุกคน พี่นีมีรูปด้วยนะ มีรูป ที่พี่นีมาเดินกับ ผู้ชายรัก9 ปีของพี่นีเนาะ เดี๋ยวพี่นีก็จะเอารวมๆลงใน คลิปวิดีโอนะคะทุกคน กับ วันนี้นะคะทุกคน วันนี้กับ วันนั้นนะคะมันต่างกันนะ ต่างสีสันกับต่างคนเดิน ใจพี่นีก็ยังคิดถึงผู้ชายรัก9 ปีทุกวันนะพี่ก็รักของพี่เนาะ <laughs> ถึงเขา ทำให้พี่เจ็บอะเนาะ พี่นีก็จะลงกระเช้าแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่า ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงเย็นแล้วนะ เราก็มากันแต่เช้าเนาะ ก็บรรยากาศก็ พี่นีก็ฝากติดตามคลิป ก่อนๆเนาะมันก็จะสวยนะ สวย สวัสดีค่ะทุกคน